สวัสดีครับ ตอนนี้ เราอยู่ร้านกาแฟครับ ชะตา ธรรมชาตินะครับชะตาธรรมชาติ มันจะเป็นร้านกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟ ชมบรรยากาศแบบธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมี หน้าครับหน้าเขากำลังขอห่วงครับ ส่วนอีกพื้นหนึ่งก็กำลังม่าน ตัวนี้จะเป็นกองฟางครับเป็นกองฟาง บรรยากาศชมไร่ชมทุ่งเลยครับ บรรยากาศชมไร่ชมทุ่งเหมือนกับเรียมกับขวัญนะครับ ขวัญเรียมนะ มนต์รักลูกทุ่ง นะครับ ร้านจะเปิดนะครับ ชะตา ร้านเปิด วันอังคารครับวันอาทิตย์นะครับเวลา 9 โมงถึง 18 นาฬิกาครับถึง 6 โมงเย็นครับ หยุดวันจันทร์ มีสวนทานตะวันด้วยนะครับ สวนทานตะวันด้วย นี่ครับทางเขา อ๋อนี่น้ำครับ น้ำไหล นะครับลานครับ บรรยากาศลานนะครับ
ข้างหลังอะแทบไม่เห็นเลย ก็เลยฝั่งนี้ โอ้ยปีละไหน ต้องมองหน้า โอ้ไม่ไหวแม่ไม่ สูง
มีสวนบัวด้วย เขาน่าเป็นห่วงครับ เขาหน้าปัง นะครับ มีสวนบัวเป็นดอกบัวนะครับ คนกะนั่งชิลๆนะ นั่งชมบรรยากาศชิลๆ
ธรรมชาติอีหลี
ธรรมชาติดี ทำเป็นเหมือนหมวกอ่ะ เหมือนหมวกเป็นโดมเหมือนหมวก เหมือนหมวกอะไรนะ
งอบอะ งอบอะที่เขาใส่คนงาน
เหมือนหมวกเวียดนามนะ <laughs> หมวกชาวนาประมาณนี้แหละ อะไรนะร้าน
ชะตาธรรมชาติ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้านอะไรนะ
ชะตาธรรมชาติ
ชะตาธรรมชาติ
ซอยไร่ขิงนี่
ซอยไวๆลัดไปได้ขิง
ใกล้ใกล้โรงงานไวๆ แป๊บเดียว
ถ้าจะมากก็ต้องเข้ามาซอยไวๆครับทางเส้นไป เส้นลัดไปวัดไร่ขิงนะครับวัดอารามหลวง ไร่ขิงนะครับ ก็นั่งชม บรรยากาศ
แต่ก่อนเป็นสวนฝรั่งนะเนี่ย ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น ร้านกาแฟ
ครับเดี๋ยว เดินรอบ หน้าครับ เดินชมเขา เขามีพายเรือนี่เมื่อกี้นี่ เป็นป่าอ้อย ต้นอ้อย ครับบรรยากาศชมทุ่งชมหน้านะครับ อันนี้ก็ ป่าเขาครับเขากำลังม่านครับกำลังเป็นห่วงเขียว เดี๋ยวแม่บ้าน พาเลาะทุ่งครับมื้อนี้ แต่งตัวบ่เลาะทุ่งคือครับ น้ำไปแต่เย็นดีเนาะ ต้นอ้อยครับ
อันนี้มัน
อันนี้ก็ต้นข้าวโพดครับข้าวโพด บรรยากาศร้านก็น่านั่งอยู่ครับ ชมสวนชมทุ่งชมนา ก็ตามชื่อนะครับ ชะตาธรรมชาติ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ประตูบ้าน
ถ่ายพรีเวดดิ้ง ถ่ายแบบ
มีปลาครับปลาซิว ปลาซิวน้อย ปลาตามมีปูมีปลานะครับ มีหอย บรรยากาศธรรมชาติครับ โอ้ยเมื่อยแล้ว นั่งรอแล้วครับ ครับ ขึ้นจุดสูงครับจุดสูงเลย จะชม ธรรมชาตินะครับ ครับ หนึ่งสองสาม ครับก็ พักดื่มกาแฟก็เดินทางกลับนะครับ ชมบรรยากาศเต็มที่แล้ว ในเวลา เดินทางกลับครับ ก็ บรรยากาศร้านก็ดีนะครับก็แนะนำนะ แนะนำนะครับคอกาแฟมี อาหารก็มีขายครับ เหมือนร้านกาแฟทั่วๆไป นั่งชมบรรยากาศชิลๆนะครับ แบบนี้บ่อปลานะครับพร้อม บ่อบัว เป็นหนองบัวนะครับ มี สวนหย่อมทานตะวันนิดหน่อย ครับก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม นะครับไว้เจอกัน นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ